สวัสดีครับลูกค้าที่น่ารักทุกท่านครับผมมาพบกับผมเหมือนเดิมนะฮะเจเซ็นทรัลคาร์ติวานนท์45 จังหวัดนนทบุรีนะครับลูกค้าเรามีรถดีรถสวย ราคาถูกไว้ให้ลูกค้าอยู่เสมอนะครับ ก็กราบสวัสดีลูกค้าใหม่ทุกท่านที่เพิ่งเข้ามาชมผม แล้วก็กราบขอบคุณลูกค้าเก่านะฮะลูกค้าใหม่ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมนะฮะซื้อขายรถยนต์มือสองครับลูกค้านะครับแล้วก็ผมเป็นคนทำรีวิวคลิปสดคลิปสดนี่หมายถึงว่าผมไม่ได้ไลฟ์สดนะฮะผมถ่ายคลิปแค่ว่าผมไม่ได้ทำคอนเทนต์ผมไม่ได้แต่งสีแต่งภาพหรือว่าไม่ได้ใส่ sound effect เสียงนะฮะผมอยากให้อารมณ์ลูกค้าที่อยากได้รถแล้วก็อยากดูรถได้เห็นแบบสดๆครับลูกค้าผมจะถ่ายแบบ take เดียวจบเลยถ้ารถมีตำหนิตรงไหนผมชี้หมดเลยครับชี้แล้วบอกตามความเป็นจริงนะฮะคันไหนเคยชนแก้มเคยเปลี่ยนอะไรมาเราจะบอกทั้งหมดครับซื้อไม่ซื้ออยู่ที่ลูกค้าผมนะผมมีหน้าที่รายงานข้อมูลตามความเป็นจริงเปลี่ยนบรรยากาศนะครับลูกค้าถามผมมาเยอะมากครับกับ Ford Mustang ฮะผมต้องบอกเลยว่าผมไม่ได้ขายซุปเปอร์คาร์นะครับผมไม่มีซุปเปอร์คาร์ขายผมมีที่เต็นท์ก็อาจจะมี 2-3 เดือนโผล่มาคันนึงโผล่มาคันนึงถ้าได้รถมาจากผู้ใหญ่ของผมหรือว่าลูกค้าเก่าของผมที่เขาไม่ได้ใช้นะฮะแล้วก็เขาก็จะบอกให้ผมไปซื้อแล้วก็เอามาขายนะครับเดี๋ยวนี้เปลี่ยนบรรยากาศครับกับซุปเปอร์คาร์ Ford Mustang นะลูกค้าต้องบอกเลยว่า ตั้งแต่ตัวเก่าแล้วฮะลูกค้าตั้งแต่ตัวเก่ามาถึงตัวใหม่ปัจจุบันนะฮะ ทุกรุ่นทุกโฉมสวยมากครับแล้วก็เป็นรถที่ขับดีอีกหนึ่งรุ่นนะฮะผมกล้าพูดเลยนะครับเพราะว่าผมขับลองขับแล้วแล้วก็ใช้งานจริงแล้วนะครับเป็นรถที่ขับดีหนึ่งรุ่นและคันนี้เป็นตัว limited ฮะต้องบอกเลยว่าบ้านเรามีไม่น่าถึง10คันนะฮะเป็นตัว limited นะครับเป็นสีฟ้าหลังคาเปิดประทุนนะฮะลูกค้านะฮะเดี๋ยววันนี้ไปดูรายละเอียดกันนะครับลูกค้าท่านไหนไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับอย่างน้อยเราได้มาดูอัปเดตข้อมูลข่าวสารว่า Ford Mustang เนี่ยออปชั่นเป็นยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะฮะพยายามจะละเอียดมากที่สุดเพราะว่าผมไม่ได้อ่านหนังสือไม่ได้ดูคู่มือรถนะฮะผมพูดตามความใช้งานจริงๆนะฮะอารมณ์เป็นยังไงเดี๋ยวพาไปชมครับกับ Ford Mustang นะฮะลูกค้ารถคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2,300 ซีซีนะครับ เป็นเทอร์โบ supercharge ครับลูกค้า 330 แรงม้าครับกำลังดีนะฮะไม่แรงเกินไปไม่เบาเกินไปสำหรับ body รถนะฮะคันนี้เป็นตัว2 ประตูคูเป้แต่4ที่นั่งนะครับ2ประตู4ที่นั่งเป็นตัว limited พิเศษนะฮะก็คือเป็นหลังคาผ้าเปิดประทุนได้นะครับรถคันนี้เป็นแม็กเดิมโรงงานเป็นแม็กตัวท็อปสุดครับและก็สีแบบนี้นะฮะในไทยน่าจะไม่น่าถึง10คันนะฮะผมไม่ได้เช็คนะแต่ผมคิดว่าผมก็ไม่ค่อยเจอที่ไหนนะฮะนานๆจะเห็นลงนะฮะและรถจริงการออกแบบค่อนข้างดีมาก feeling การขับเป็นยังไงครับ feeling การขับเนี่ย ผมว่าเป็นรถที่ขับดีนะถามว่าแรงไหมแรงนะครับแต่ความแรงของเขาอะกำลังเขาพอดีกับรถครับลูกค้าเขาไม่ได้แรงกระชากเหมือนรถแข่งนะฮะเขาแรงแบบนุ่มแล้วก็แรงแบบกระชับขับดีไหมขับดีครับอัตราการกินเชื้อเพลิงผมว่าไม่น่าจะกินมากเพราะว่าผมเติมไว้1,000 2,000มันก็อยู่อย่างนั้นนะครับว่าไม่ได้กินเท่าไหร่แต่ที่สำคัญครับราคามือสองลงเยอะมากลูกค้าได้ลดออปชั่นขนาดนี้นะฮะความเท่ความหล่อเนี่ยถ้าขับไปไหนเนี่ยไม่มีคนมองเนี่ย เอาไม้มาฟาดหัวผมได้เลยอ่ะผมกล้าพูดเลยนะเอาไฟมาเผาบ้านผมได้เลยอ่ะผมกล้าพูดนะฮะถ้าขับไม่มีคนมองนะฮะขับแค่สีรถแค่ body รถก็สะดุดตาแล้วนะฮะบวกกับสีแบบนี้อีกนะฮะสะดุดสุดๆเลยนะครับขี่ไปไหนขี่มารีวิวขี่ไปตลาดนี่ผมมีแต่คนมองนะฮะมีแต่คนดูนะครับนะราคาออกห้างใหม่เท่าไหร่จำได้ไหมช่างกล้อง จำไม่ได้ออกห้างใหม่ผมไม่ได้ขายรถใหม่นะครับ ไม่ขอบอกราคาออกห้างใหม่ดีกว่าแต่ผมบอกเลยว่าหลายล้านมากนะฮะหลายล้านนะครับลูกค้าเอาแค่นี้พอนะฮะราคามือสองตอนนี้นะครับ2 ล้านเท่าไหร่นะ
255
2,550,000 บาทครับจัดไฟแนนซ์ได้อยู่นะฮะแต่ลูกค้าอาจจะต้องมีดาวบ้างเพราะเป็นรถพิเศษนะครับเป็นรถเฉพาะกลุ่มนะฮะอาจจะต้องมีดาว 2-3 แสน 4-5 แสนอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ยอดจัดน่าจะเกิน 200,000 อยู่ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดอยากได้สะสมอยากได้เอาไปใช้งานจริงๆนะครับผมส่งให้ฟรีเล่มทะเบียนผมโอนให้ฟรีนะครับส่วนเรื่องภาษีอะไรต่างๆผมดูแลให้อยู่แล้วแล้วเดี๋ยวไปดูรถมีตำหนิตรงไหนเดี๋ยวผมจะเก็บงานให้แล้วก็ส่วนน้ำมันเครื่องต่างๆเนี่ยผมเคลียร์ให้หมดเดี๋ยวไปดู option กันนะครับลูกค้านะครับสีเดิมทั้งคันนะรถไม่เคยทำสีแม้แต่ชิ้นเดียวนะครับแม็กก็แม็กเดิมสีแม็กก็เดิมนะฮะตะเข็บดูนะฮะเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ มีตำหนิตรงนี้ฮะนี่ เจ้าของน่าจะไปขูดอะไรมาเนี่ยฮะเหมือนกิ่งไม้กับกระถางต้นไม้อะครับ ตรงนี้เดี๋ยวขออนุญาตขัดและแต้มสีไล่ยาให้นะครับตรงนี้ต้องขอทำแล้วนะฮะเฉพาะจุดนะครับ นะฮะนอกนั้นดูนะฮะไฟนี่คือหล่อมากครับ โลโก้นะครับ ม้ากระโดดนะครับเท่สุดๆนะฮะเป็น character ของเขาเลยนะครับของ Mustang นะฮะ แล้วก็เครื่องยนต์เขา 2003 นะฮะเครื่องไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากกำลังดีแต่แรงม้า 330 นะแรงม้าเยอะกว่ารถผมนะฮะของผมแรงม้าแค่200 ปลายนะที่ผมใช้อีคูปอยู่นะครับคันนี้แรงม้า 300 กว่านะครับชุดไฟเลี้ยวชุด daylight ตัดหมอกโรงงานชุดรังผึ้งไร้ตำหนิครับระบบเซ็นเซอร์หน้าท้ายมีครบหมดเลยนะครับแก้มเดิมหมดนะรถไม่เคยแกะสักชิ้นสีก็ไม่เคยทำนะนี่เดิม 100% นะฮะและรถเป็นปีใหม่ด้วยครับลูกค้านะครับปี 2017 นะฮะรถจริงค่อนข้างที่จะหล่อมากครับนะฮะดูแม็กต่างๆเดี๋ยวผมดูยางนะครับยางดอกนี่คือสดมากยาง สัปดาห์ที่ 43 ครับปี 2023 ยางปลายปี 23 นะฮะ ยางเป็นเบอร์ 25540 19 นะครับยางดอกเต็มฮะลูกค้ายางดอกเต็มเลยนะฮะดอกแบบแบบหนาเป็นนิ้วเลยครับ นะฮะยางดอกเต็มเลยนะฮะพลาสติกซุ้มล้อด้านในอยู่ครบหมดนะครับ แก้มต่างๆ layer เดิมโรงงานทั้งหมดครับตรงนี้มีตำหนินิดนึงนะฮะหัวกระจกบนนะครับน่าจะโดนหินมาลูกค้าเห็นไหมฮะ นะครับนิดนึงนะเดี๋ยวผมขัดทำสีให้นะครับเดี๋ยวเก็บให้กริบเลยนะฮะ ชุด diff ข้างนะครับเดิมโรงงานนะครับโรงงานแต่งมาอย่างนี้อยู่แล้วนะครับจะเป็น diff ABS นะฮะมันจะตัดจากตัวสีฟ้าขึ้นมานะครับทุกคลิปเนี่ยผมให้ดูเลย อย่าว่าแต่ซุปเปอร์คาร์รถธรรมดาถูกๆก็ต้องมีขอบ รีดน้ำครับ เอาไว้รีดน้ำบนกระจกฮะใหม่มากครับไม่ต้องพูดถึงเลยนะฮะชุดงานผ้าหลังคาต่างๆแล้วก็ค่อนข้างที่จะสะอาดดูกระจกสนิทเลยนะครับ ตรงนี้มีตำหนินิดนึงครับลูกค้ามีรอยบุบอันนี้น่าจะโดนก้อนหินเดี๋ยวขอทำสีให้นะครับเดี๋ยวแก้งานให้นะครับอันนี้แจ้งตรงๆเลยนะฮะนะครับชุดแผงจิ้งหรีดต่างๆคือใหม่แล้วก็กระจกหน้าเดิมโรงงานนะครับบางท่านลูกค้าอาจจะสงสัยบอกคุณเจทำไมคุณไม่เอาไปเก็บงานก่อนแล้วเอามาลงขายไม่นะครับคือผมเป็นสไตล์นี้เลยครับ นะฮะผมบอกเลยว่า คือผมอยากให้ลูกค้าได้เห็นตอนที่เราซื้อรถมาจริงๆนะฮะผมเป็นแบบนี้เลยครับ นะฮะเดี๋ยวส่วนเก็บงานเดี๋ยวผมเก็บให้อยู่แล้วนะครับนะฮะไฟเป็นเดิมโรงงานทั้งหมดไม่มีตำหนิเลยแม้แต่นิดเดียวครับรวมถึงข้อปลายท่อเป็นมิเนียมคู่นะครับโลโก้ม้ากระโดดนะครับ นะฮะกล้องถอยหลังไฟเบรกดวงที่3นะครับไม่มีตำหนิแม้แต่นิดเดียวครับแล้วก็ท้ายเดิมนะฮะนี่คือท้ายเดิมโรงงานนะครับลูกค้า ท้ายเดิมนะครับรวมถึงกระจกอันนี้เป็นกระจก ABS นะฮะเป็นกระจกพิเศษนะมันจะไม่เหมือนกับกระจกข้างนะลูกค้าตัวนี้นะครับ นะฮะเป็นกระจกพิเศษนะครับเหมือนที่ผมบอกฮะเวลาถ้ารถเกิดอุบัติเหตุอะถ้าทุบได้ให้ทุบด้านข้างอย่าทุบด้านหลังนะฮะแตกยากมากนะครับเป็นกระจกพิเศษนะครับ นะฮะไล่ฝ้าต่างๆเส้นคมกริบเลยนะครับ ไฟทับทิม ข้างหลังใหม่เอี่ยมไร้ตำหนิแม็กไม่มีรอยทุกวงครับโลโก้ม้ากระโดดอยู่ครบทั้งหมดนะลูกค้านะครับประตูเปิดปิดค่อนข้างแน่นมากครับนะฮะแก้มคิ้วต่างๆเดิมทั้งหมดนะครับเดิมทั้งหมดนะฮะเดี๋ยวผมจะลองให้ไปดูภายในให้ลูกค้านะครับ สภาพสวยกริบเลยฮะ และรถขับนุ่มครับคือกำลังเครื่องเขาอะถ้าถามผมนะ330แรงม้าเครื่อง 2003อะกำลังดี balance รถดีมากครับลูกค้ากำลังดีนะฮะ กำลังดีเดี๋ยวผมจะลองเปิดประทุนหลังคาให้นะครับขออนุญาตเปิดหมดเลยนะฮะแสงเริ่มมืดแล้วครับ นี่ผมให้ดูนะครับเดี๋ยวให้กล้องดูด้านในเลยก็ได้ฮะผมลืมแจ้งไปครับเลขไมล์แค่ 50,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับ นะฮะไมล์แท้นะลูกค้ากล้าพูดเลยนะฮะรถจริงหล่อมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะทรงรูปลักษณ์ดีไซน์เหมือนที่ผมพูดนะครับเท่มากครับ ออปชั่นมีอะไรบ้างนะฮะเครื่องยนต์ 2,300 ซีซี 330 แรงม้านะครับบวกกับพวงมาลัยที่เป็น multifunction แล้วก็มี paddle shift ด้านหลังเอาไว้สลับเปลี่ยนเกียร์บวกลบนะฮะมี multifunction ระบบ cruise control ล็อกความเร็วขับขี่อัตโนมัติรวมถึงระบบนะฮะ multifunction เครื่องเล่นทั้งหมดนะจอเป็นจอ high drive นะครับผสมจอกลางนะครับ มี navigator นะครับจอ 2 ตัวนี้ลิงก์กันนะครับเหมือน Mercedes-Benz นะลูกค้าเวลาแจ้งการทำงาน เขาจะแจ้งตรงนี้ด้วยแล้วก็แจ้งตรงกลางด้วยนะครับส่วนรูปลักษณ์ดีไซน์คอนโซลนะฮะผมว่าเป็นทรงสปอร์ตแล้วก็ค่อนข้างที่จะออกแบบมาได้ดีมากครับคอนโซลสวยกริบเลยนะฮะไม่มีอะไรมากนะ Mustang นะลูกค้าอย่างที่เห็นเลยนะก็จะมีช่องแอร์ด้านบนนะครับแล้วก็มีตัวฟอกอากาศนะครับมีเซ็นเซอร์เนาะเซ็นเซอร์ส่วนด้านบนจะเป็นตัวควบคุม หลังคาแล้วก็ไฟในห้องโดยสารนั่นเองนะครับไฟในห้องโดยสารเดี๋ยวผมจะไปนั่งฝั่งนู้นให้ดูนะและที่สำคัญนะครับผมต้องบอกเลยว่า Mustang เป็นรถที่ขับสบายแล้วก็การนั่งนะลูกค้าผมน้ำหนักผมประมาณเกือบ80นะน้ำหนักผมลงมาเยอะเหมือนกันนะลูกค้าถ้าลูกค้าย้อนไปดูผมคิดว่าหนักผมเป็น90กว่านะฮะผมเป็นคนตัวใหญ่นะสูง170กว่าผมว่ายังนั่งเหลือๆเลยครับเห็นไหมฮะผมเหยียดขาได้ยาวๆเลยจะไม่เหมือนกับ SLK นะครับ SLK จะค่อนข้างที่จะกระชับนิดนึงแล้วก็การออกแบบดีไซน์ดูนะฮะ โลโก้ต่างๆเนี่ย พวกเก๊อะไรพวกนี้ฮะสวยมากครับลูกค้านะครับตัวนี้ก็จะเป็นโหมดปรับการขับขี่นะฮะอันนี้เป็นปุ่ม Start นะครับอันนี้จะเป็นชุดของแอร์นะครับอันนี้จะเป็นเครื่องเล่นแล้วก็เครื่องเล่นก็จะเป็นสัมผัสแล้วนะครับอันนี้จะเป็นชุดเกียร์ไม่มีอะไรมากครับง่ายๆเลย ง่ายๆเดิมๆเลยนะครับส่วนนี้จะเป็นเก๊หลังแล้วก็มีชาร์จ 12 โวลต์กับ USB นี่เสียบเข้าเครื่องเล่นนะครับ แล้วก็ค่อนข้างที่จะสบายรวมถึงเบาะหลังนะแต่เบาะหลังอาจจะไม่ได้กว้างมากนะลูกค้าเบาะหลังอ่ะถ้าผมพูดตรงๆเลยนะ เหมาะสำหรับเด็ก กับคนตัวเล็กนะฮะอันนี้ผมพูดตรงๆเลยฮะแต่ถามว่านั่งคนตัวใหญ่นั่งได้ไหมนั่งได้ครับ นั่งได้นะฮะนั่งได้นะ แล้วก็มันอาจจะไม่ได้ใหญ่มากนะฮะความสบายมันอาจจะหายไปเยอะเลยนะครับแต่ก็ถามว่านั่งได้ไหมนั่งได้นะครับไม่ได้ไปแอนตี้รถอะไรนะฮะบางทีพูดตรงกันไปก็ขออภัยด้วยนะฮะนอกนั้นคิ้วขอบประตูโลโก้ Mustang นะครับไม่มีตำหนิเลยแม้แต่นิดเดียวครับมีแต่รอยเปื้อนฝุ่นเฉยๆเห็นไหมฮะไม่มีตำหนิเลยนะลูกค้าสภาพสวยมากครับรวมถึงชุดแผงประตูนะดูนะ กริบเลยนะไม่มีตำหนิให้เห็นเลยฮะ นะครับ ไม่มีตำหนิให้เห็นเลยนะครับมือเปิดประตูหนังเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ นะฮะ เดี๋ยวเปิดด้านท้ายให้ดูนี่ เปิดด้านท้ายให้ดูท้ายเปิดได้นะครับ ต่อให้เราเป็นหลังคาเปิดประทุนนะฮะท้ายก็ค่อนข้างที่จะดูนะเขาออกแบบมาดีมากเห็นไหมฮะปกติถ้าเป็น SLK เนี่ยเวลาถ้าเราเปิดประทุนเนี่ยด้านหลังนี่คือ จะเป็นไอ้หลังคาเต็มเลยนะฮะจะไม่มีที่ใส่ของเลยใส่กระเป๋าไอ้ประมาณ20นิ้วได้แค่ใบเดียวอยู่ข้างล่างนะฮะคันนี้คือโล่งเลยครับเขาทำการพับมาได้ดีมากครับ ผมชอบเลยนะผมชอบเลยสำหรับคนเดินทางนะฮะเหมือนผมเดินทางทีนึงผมกระเป๋าผมหลายใบนะฮะ นะครับรองเท้าไปทีนึงก็ 4-5 คู่นะฮะเดิมหมดเลยนะครับสีเดิมน็อตไม่เคยแกะนะเดิมโรงงานทั้งหมดนะครับ ลูกค้านะฮะและที่สำคัญผมกล้าพูดเลยว่าคุ้มกับเงินที่ลูกค้าซื้อแน่นอนแล้วก็ที่สำคัญเขาเป็นตัว limited ฮะถ้าลูกค้าค่อนข้างที่จะมีเงินเก็บนะผมกล้าพูดเลยว่าลูกค้าลงทุนกับรถคันนี้ได้ใช้ด้วยได้ความเท่ด้วยความปลอดภัยด้วยนะฮะได้การขับขี่ด้วยยิ่งช่วงนี้หน้าหนาวนะครับเปิดประทุนขับดีมากครับและก็ราคาไม่ลงแน่นอนครับผมกล้าพูดเลยนะฮะเพราะว่าเขามีไม่กี่คันครับบ้านเราครับถ้าซื้อไว้สะสมเลยนะครับ นะฮะเป็นตัว limited สุดแล้วนะครับแผงประตูไร้ตำหนิครับ ไร้ตำหนิ นะฮะเดี๋ยวผมจะลองเปิดห้องเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดห้องเครื่องยนต์ให้ชมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสตาร์ทให้ด้วยนะฮะ ลองสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องนะฮะ อันนี้ สตาร์ทเฉยๆนะครับไม่ได้เร่งไม่ได้อะไรเลยนะฮะ เครื่องเสียงมาค่อนข้างดุนะครับ เสียงมาค่อนข้างดุ คือเครื่อง2003เนี่ยเป็นรถที่ใช้งานได้จริงๆฮะแล้วก็เอาไว้วิ่งไกลอัตราการกินเชื้อเพลิงเขาไม่ได้กินมากด้วยนะครับน่าจะ10 กว่าโลลิตรอยู่นะฮะไม่ได้กินนะครับ เป็นซุปเปอร์คาร์ที่ทำออกมาเพื่อการใช้งานแท้ๆเลยนะฮะ เดี๋ยวก่อน แต่ผมขอติอยู่อย่างหนึ่งนะ อันนี้บอกตรงนะ ถ้าทางศูนย์บริการหรือว่ารถใหม่เห็นผมพูดนะครับอย่าว่าผมนะครับ รถตั้งหลายล้านดูดิไม้ค้ำอ่ะคุณใส่มาทำไม คุณต้องเป็นโช้คให้ลูกค้าแล้วฮะคุณต้องใส่โช้คค้ำฝากระโปรงแล้วไม่ใช่คุณทำมาไม้ค้ำอย่างนี้ฮะไม่ได้แอนตี้ไม่ได้ว่าใครนะครับแต่พูดตามความจริงนะฮะ คุณทำมาดีทั้งหมดอะฮะแต่คุณมาเสียตรงไม้ค้ำเนี่ยผมกล้าพูดเลยนะนอกนั้นคุณทำมาดีมากครับ การวางตำแหน่งเครื่องยนต์นะลูกค้านะฮะการวางตำแหน่งเครื่องยนต์ต่างๆนะฮะแล้วก็กำลังเครื่องนะครับรูปลักษณ์ดีไซน์รถคุณทำมาดีมากครับและผมเป็นคนอีกหนึ่งรุ่นนะครับผมชอบรุ่นนี้จริงๆฮะ ถ้าผมเงินเหลือเยอะๆนี่ผมซื้อไว้เองนะเนี่ยครับจริงๆนะฮะผมเป็นคนชอบรถ แบบนี้มากครับตะเข็บเดิมหมดนะฮะ ตะเข็บเดิมหมดนะครับ หนาเม็ดอาร์คเดิมหมดนะครับโรงงานทั้งหมดนะครับแผ่นพับเดิมนะฮะแผ่นกันความร้อนเดิมฉลากสินค้าเดิมอยู่ครบนะฮะคันหน้าเดิมนะครับและ ดูนะฮะไมล์แค่ 50,000นะครับไม่มีอะไรที่จะเสียหายได้แน่นอนครับเครื่องแห้งสนิทและเครื่องเดินเรียบมากครับ นะฮะ รถจริงสวยมากครับ อยากเก็บไว้เหมือนกันนะ ไม่ค่อยมีเงินครับลูกค้านะฮะจริงๆอยากเก็บไว้ใช้เองนะครับรถจริงค่อนข้างที่จะ เท่มากครับนะฮะก็ลูกค้าหารถอยู่นะครับหารถที่เป็น ซูเปอร์คาร์หรือว่ารถสวยๆอยู่ใช้งานนะครับ Ford Mustang เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกครับ แต่ต้องยอมรับเลยว่ารถเขาเป็นรถเก๋งที่ไม่ได้สูงนะฮะ การนั่งก็จะอาจจะเป็นการนั่งแบบนั่งรถสปอร์ตนะครับลูกค้านะครับ การตอบโจทย์การใช้งานนุ่มไหมนุ่มอยู่ครับลูกค้านุ่มเลยแหละฮะนุ่มเลยแล้วก็เป็นรถที่ขับค่อนข้างกระชับ แต่ถ้าลูกค้าเป็นคนใช้รถสูงๆก็ไม่เหมาะนะฮะไม่ตอบโจทย์ลูกค้านะครับลูกค้าก็ต้องหาที่เป็นซุปเปอร์คาร์แบบ SUV อย่างเช่น Porsche Cayenne อะไรพวกนี้ครับอันนั้นก็จะขับเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะอันนี้มันจะออกอารมณ์ของรถซุปเปอร์คาร์รถเก๋งเนาะ ขอปิดก่อนนะฮะ นี่ มันก็จะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งนะครับ แต่ถามว่าถ้าถามผมผมชอบไหมผมชอบมากครับ ชอบมากนะครับ จริงๆ ถ้ามีเงินเหลือเยอะๆอาจจะอยากจะเก็บไว้เองเหมือนกันสักคันหนึ่งนะฮะเพราะว่าสีเนี้ยมีค่อนข้างน้อยก็วันนี้กราบขอบพระคุณมากๆที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ลูกค้าทุกท่านนะครับ ผมไม่ซื้อไม่เป็นไรนะครับ อย่างน้อยเราได้มาดู อย่างน้อยผมก็มีมาแต่งคันหนึ่งอะเอามาให้ลูกค้าดูนะ คงไม่มีอีกแล้ว <laughs> ไม่ค่อยได้ซื้อมันหารถสวยยาก แล้วก็คนเขาไม่ค่อยขายนะครับ ซื้อแล้วเขาเก็บกันยาวนะลูกค้าขอบคุณมากๆครับ